มาถึง
Extra ใช่ไหมพี่
Extra Episode นะครับก็จริงๆแล้วเป็นของแถมที่ที่หลายๆคนถามกันมาในช่วง
Extra Episode นะครับ
สอง ปีที่ผ่านมาก็คือ เรื่องการถ่ายแบบ HLG กับการจัดการไฟล์สีแบบ HLG เราเลยมีหัวข้อนี้ขึ้นมาคือ ถ้าเป็นงานในลักษณะ เอ็ม วี แล้วเราจะจัดการกับ HLG ยังไงครับจินอ่ะจินมี
ใช่
footage มีโปรเจกต์อันนี้ให้ดูยังไงบ้าง
มีครับ Extra อี พี นี่ครับ ผมไปทำงานให้ Sony มา
อืม
ซึ่งผมมีทั้ง footage ที่ถ่ายด้วย HLG แล้วก็ถ่ายด้วย เอ่อ Log
เอ่อต้องบอกว่า อี พี นี้ไม่สามารถให้ footage ได้เนื่องจากติดลิขสิทธิ์
Sony
ในส่วนของ footage นะครับแต่ว่า
อ่าใช่
วิธีการเอาไปทำงานได้เลย ดังนั้นใครใช้
ใช่
Sony อยู่แล้วถ่ายเป็น HLG ซึ่ง HLG เนี่ยถือว่าเป็น sweet spot สำหรับกล้อง แปด บิต
ผมใช้คำนี้ดีกว่าพี่ ไม่ใช่แค่ sweet spot นะพี่ เป็นแคมเปญที่ผมกับพี่ดันกันจนแบบว่า
อ่ะ <laughs>
ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงคำว่า HLG เนี่ยเขาจะเห็นหน้าพี่วัดกับไอจินสองคนแล้ว
ใช่ อันนั้น HLG ดีกว่าวิดีโอทั่วไปคือเก็บแสงได้มากขึ้น แต่ถามว่า
เก็บสีได้มากขึ้น
สู้ Log ได้ไหมคำตอบคือสู้ Log ไม่ได้
ล็อกไม่ได้
ปัญหาของคนทำงานคือ เฮ้ย ถ่ายทั้ง HLG ถ่ายทั้ง sLog แล้วจะมา match กันยังไง เอ็ม วี ชิ้นนี้ถ่าย
แบบง่ายๆ
S
แบบยังไงให้มันเร็วง่ายๆ
ใช่ match ยังไงง่ายๆ แล้วก็ทำยังไงให้เข้ากัน เพราะหลายๆคนรู้สึกว่า
เฮ้ยมันแบบยาก
มัน match กันยาก เดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่าวิธีการ match โดยการใช้ Color Management กับการใช้อ่า OpenFX ทำยังไง
ครับผม
อ่ะมาดูกันเลยครับ วิธีการแรกเราอันไหนก่อนดี
อ่ะ Color Management ก็
Color Management ก่อนเลย
เนาะ
โอเค
Color Management ก็อย่างที่พี่วัดอธิบายไปตอนแรกแล้วว่ามันคือการทำให้ Color Space ของทุกชุดอะมาอยู่ใน Color Space เดียวกัน
เดียวกันใช่
ก็คือเป็น Management เดียวกัน ทีนี้หมายความว่าไม่ว่าคุณจะใช้
ใช่
sLog ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรยิ่งเป็นกล้องยี่ห้อเดียวกันมันจะยิ่ง match ง่าย
อืม อ่ะ ใช่
มันก็จะขยับมา โอเค HLG อยู่นี่นะ sLog อยู่นี่นะ มันจะขยับฟุบให้มันมาอยู่ตรงกลางเป็นอาร์
อ่ะ ใช่
ซี เอ็ม
แล้วก็ใช้ตัว อาร์ ซี เอ็ม หลังจากเรากำหนด output มันก็จะ translate ใช้คำว่า translate นะ คำนวณแล้วก็แปลงไปอยู่ใน
ครับพี่
output ที่เราต้องการ ดังนั้นมันจะมาทำงานอยู่ใน
ใช่
area เดียวกันหมด หรือว่า
ใช่
เอ้ย มาอยู่ในที่เดียวกัน แล้วใครจะไปที่ไหน เดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวจัดการให้อ่าโอเค
เดี๋ยวเองบอกว่าเออสะดวก นะครับ วิธีการก็คือไปที่ไฟล์แล้วก็ Project Setting ครับ หรือว่าฟันเฟืองข้างล่างก็ได้นะครับ
อืม อืม
เหมือนเดิม Master Setting เราจะวิ่งไปที่ Color Management ที่เราไว้ลง LUT แทน
อ่า
DaVinci Resolve วาย อาร์ จี บี to อาร์ ซี เอ็ม นะครับ
อ่า โอเค
ทีนี้พี่ว่าจะให้ผม Auto หรือจะให้ผม Bypass เป็น
เอ่อ
อะไรดีครับ
การ auto หรือ bypass มีอยู่ด้วยกัน สอง เงื่อนไข
ครับพี่
เงื่อนไขแรกก็คือว่าถ้า footage เหมือนกันทั้งหมด เช่นเป็น HLG ทั้งหมด
อืม
หรือเป็น sLog ทั้งหมด หรือเป็นกล้องอะไรก็ตามที่ถ่ายมาแบบเดียวกันทั้งหมด
อ่า
อ่า ให้ใช้เป็น auto ได้เลย
Auto ได้เลย
แต่ถ้าเกิดในไทม์ไลน์ที่เราจะทำเนี่ยมีผสม มี HLG ด้วยมี sLog ด้วย
LG มีล็อกเออ
และมีกล้องอื่นด้วย
อ่า
อันนี้จะต้อง custom ดังนั้น
เจ็ดศูนย์เก้า
ในไทม์ไลน์ที่จินเตรียมไว้ก็คือมีทั้ง sLog สาม แล้วก็มี HLG เราจำเป็นต้อง
ครับผม
custom ครับจิน
อ่ะ งั้นผมก็จะติ๊กคำว่า automatic ออก
อ่า โอเค
แล้วก็ไปใช้คำว่า bypass คำต้องใช้คำว่า custom ดิ custom ตรงนี้นะครับ
custom อ่า
แล้ว input เนี่ย
input ปกติเราต้องกำหนดเนาะถ้ากล้องเดียวกันให้กำหนด
bypass เลย ให้กำหนดเลยถ้าสมมติเป็น HLG ก็เป็น
แต่นี่กล้อง
HLG เป็น S-Log ก็เป็น
ใช่
S-Log
อันนี้กล้องคนละตัวกัน
ครับผม
ก็ bypass
bypass นะครับ
อ่า
คือมันอาจจะเคยมีคนได้ดูแบบคลิปเมืองนอกอะไรเงี้ยที่แบบว่า
อ่า
เฮ้ย ไม่ต้องใช้ LUT
อืม
แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าคุณเข้าใจ color science น่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อืม
เขาอาจจะมีแบบว่า เฮ้ย ถ้าไม่ต้องใช้ LUT เฉพาะ sLog เหรอ HLG ต้องมาทำอย่างเดิมเหรอ ไม่นะถ้าคุณเข้าใจว่า
ไม่ได้
HLG คือ color science อะไร
ใช่
คุณก็ใช้วิธีเดียวกันได้
ดังนั้นก็เลยต้องสรุปนะครับว่าถ้าไทม์ไลน์เหมือนกัน
อือฮึ
ถ่ายมาแบบเดียวกันทั้งหมด คุณตั้งที่ Input ที่ใน Color Management ได้เลย
เหมือนกัน
แต่ถ้าไม่เหมือนกันให้มาตั้ง
อืม
Custom อันนี้กรณีที่เกิดขึ้นคือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่า ไม่เหมือนกันตั้ง Custom อ่า
นะครับ โอเค ตั้ง custom นะครับ แล้วก็
เอ่อ Custom เสร็จแล้วต้องตั้งสิ่งที่เราต้องตั้งมีอย่างเดียวคือ Output ถูกไหมจิน
output ก็คือเป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า แกมมา สองจุดสี่
อ่าโอเค
ว่าเราจะเอาไปฉายบนโทรศัพท์บน iPhone อะ
อ่าโอเคได้โอเค
อะไรทั่วไปอย่างนี้
ตั้งแบบนี้นะครับ
timeline ก็ตั้งเหมือนกันนะครับ เอส ดี อาร์ ร้อยนิด โอเค
อ่าโอเค กด save
save ฟับ ทีนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเรายังไม่ได้บอกเขา
เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้นะ
อืม
Color Management คือกว้างสุด
กว้างสุด
กว้างสุดแล้วก็หลังจากกว้างสุด
ครอบคลุมสุด
ก็มาถูกคลุมอยู่ที่ไทม์ไลน์ที่ตัดต่อ แล้วก็ส่งมาที่ตัว thumbnail ถูกไหมจิน
ถูกข้ามพี่
ถูกหลังจากส่ง thumbnail เสร็จแล้วมันจะส่งไปที่ node
ผมส่งไปที่ node
เราต้องเข้าใจ pipeline ตรงนี้ก่อน
อ่ะ
ดังนั้น
ทั้งโปรเจกต์ส่งมาที่คลิปตรงนี้ก่อน
อ่ะ ใช่ ส่งมาที่คลิป
แล้วค่อยไปที่ node
แล้วไปที่ node อ่ะวิธีจัดการตอนนี้คือจัดการยังไงครับจิน
จากการโดยที่ว่าไปคลิกขวาที่คลิปครับ
อืม
แล้วก็ผมเห็นว่า สอง คลิปนี้เป็น HLG เหมือนกัน ผมก็จะกด
อืม
Control เลย แล้วก็คลิกขวาไปที่คำว่า Input Color Space ครับพี่
อ่า
แล้วตอนนี้มันเป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนมาเป็น Rec
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ HLG อ่าโอเคปึ๊บ
สองพันหนึ่งร้อยสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ HLG สองศูนย์ศูนย์เป็นสี อ่ะ เนี่ย สวยเลย
อ๋อ มันแปล มัน translate ให้เลย
มัน translate ให้เลย
พอเราบอก input ให้มัน translate ให้เลยอ่า
translate ให้เลย ถ้าสมมุติว่าสว่างไปก็กดลงมานิดนึง ฮะ แค่นี้
อันนี้ HLG แล้วเหรอ
พี่ นี่นี่ HLG ไปมาเจ็ดศูนย์เก้าเรียบร้อยแล้ว
สว่างไป เอาเอาลงมาอีกนิดนึง เอาลงมาอีกนิดนึง
ลงมาอีกนิดนึง อ่ะอ่ะอันนี้ผมขอเอาลงด้วยตัวนี้ช่วยแล้ว
อ่าโอเค
อ่ะสองตัวนี้ก็จะให้การเอาลงไม่เหมือนกัน
เอ่อกด กด contrast ข้างล่างนิดนึง มัน
ส่วนท้ายข้างล่าง มันลอยใช่ไหมพี่
อ่า มันลอยนิดนึง อ่าอ่า
อ่า
อันนี้ดูใสขึ้น ดูสวยขึ้น
อ่ะเรามาดูอันนี้ก๊อปเลยได้ไหมเนี่ย
อ่าก๊อปได้เลยอ่า
เอ้ย
โอเคเป็นไงบ้าง
อ่ะโอเคอันนี้อาจจะแบบมืดขึ้น เราก็เพิ่มความสว่างให้นิดนึง
อ่า โอเค
เนี่ย
สีมันจะดูสดกว่าปกตินิดนึงเนาะ
เพราะว่ามันทำงานบน
นั้น
color space ที่กว้าง
ใช่ดังนั้น ในบางครั้งถ้ามันดูสดเกินไปเราก็อาจจะมาลด sat ช่วยสักนิดนึงลดลด
อ่ะ
sat นึงจะดีดีไหมจิน
ได้ครับ ผมจะลดเฉพาะสีแดงด้วย เพราะงั้นผมจะไปที่ add node
อ่า โอ เค
add serial นะ
อืม
add node add serial แล้วก็เหมือนเดิมครับ
แหมเลือก hero shot หน่อย เลือก hero shot หน่อย
นี่เราช็อตอ่ะ โอ้ยพี่ไม่ได้เดี๋ยวตายเลยพี่
อ่า โอเค นี่ โอเค
เอาให้หันมายิ้มตายอ๋อค่ะอ๋อค่ะ
โอเค อ่า ลด sat นิดนึง
แล้วก็ลด sat ที่นี่ครับ hue sat ที่แดงเลย แล้วก็
คือเหตุผลที่ลดคือพอดูแล้วอยากให้มันดูเป็นธรรมชาตินิดนึง
ค่อยๆดึงเขาลงมา
ถ้าแบบนี้อาจจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดปิดให้ดูครับ ระหว่าง
อืม
ไม่มีกับมีเห็นไหม
อ่า เห็นไหมอันนี้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าอ่า
อ่าธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ถ้ามันเป็น node คล้ายๆกันใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะก๊อปวางได้เลยครับ
อ่า โอเค เราลองดู
นะครับแป๊บนึงนะผมก๊อปก่อน อ่ะ กด node ก๊อป node นะ แล้วก็ วางได้เลย
อ่าโอเค
นะนี่เรียบร้อยแล้วก็
อ่า
หา hero shot
อ่าโอเค ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะ
ใช่
แล้วก็ช็อตต่อไปมันถ่ายมาผสมกันช็อตต่อไปอันนี้
ให้ยาอันนี้เป็น S-Log ครับพี่
ไม่ใช้ HLG แต่เป็น sLog
ครับผม
ต้องทำยังไงครับ JiNN
ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่คลิป คลิกขวาที่คลิปนะครับ Input Color Space แล้วก็หาคำว่า Sony S Gamut สาม Cine Select S Log สาม ครับ พอกดปุ๊บ อ้าว เว้ย มันมาเลยอ่ะพี่
มัน match ไหม มัน match ใกล้กันไหม
match ไหม เอ๊ะผมมากดตรงนี้เป็นการดูนะครับ แล้วก็เราสามารถไปเลือก selection clip ได้
อืม
ก็จะเป็นดูสามช็อต
อืม
พร้อมที่เล่นไปด้วยกัน เฮ้ยพี่ มันก็ค่อนข้าง เฮ้ย มันค่อนข้าง match เลยแหละ
มัน match กันเลยใช่ไหม
มัน match กันเลยแหละ โอเคเราอาจจะต้องมี
อืม จูนนิดนึงไฟจูนนิดนึง
ผิวตรงผิว ผิวตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้มันคือการถ่าย indoor แล้วก็การถ่ายคนละเวลา
อ่าฮะ
ผมจำได้เลย
ใช่
อันนี้ประมาณบ่ายสอง อันนี้ประมาณห้าโมงเย็น
อืม
แต่คือ พี่เห็นพวกเขาเรียกอะไรนะ ไอจุดเริ่มต้นของการ primary อ่ะ
ใช่
มัน match กันแล้วอ่ะ
มันใกล้เคียงกันเลย
มันใกล้เคียงกันแล้วอ่ะมันไม่เหมือนกับว่าคุณย้อม
อืม
HLG ด้วย YRGB นะแล้วคุณก็ย้อม
อืม
sLog ด้วย YRGB
ใช่
แล้วต้องมานั่ง match กันอ่ะอันนี้คือใส่ปุ๊บก็
ใช่ดังนั้น
เฮ้ย เริ่มเริ่มเห็นเริ่มเห็นความ match กันเลยอะไรเงี้ย
มันใกล้เคียงกันเลยมันใกล้เคียงกันเลยดังนั้นเรื่อง Visual Check สำคัญดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือว่า เฮ้ยมันคือ sLog สาม กับ HLG อยู่บน ไทม์ไลน์เดียวกันแล้วก็ใช้
ใช่ครับ
Color Management
ใช่ครับ
เรา bypass input แล้วก็เรามากำหนด input ที่ตัว thumbnail ตรงนี้
ถูกต้องครับพี่
แล้วก็ใส่ input ให้ถูกต้องแล้วที่เหลือก็จะใช้เรื่องของการ
ใช่ครับ ครีเอทีฟอะไรก็ทำแล้ว
Creative ในการ control adjust ให้ใกล้เคียงกันหรือว่าจะทำแบบไหนก็ได้
อืม อืม
นะครับไอ้นี่คือ คือวิธีการใช้ Color Management ซึ่ง ถึงเวอร์ชันสิบเจ็ด ไม่ต้องใช้ LUT HLG ของสามหกห้าแล้ว
ของของสามห้าแล้วนะ ใช้ถ้าถ้าใครเรียนคลาสนี้ไปแล้ว ยังเห็นว่าใช้
เออ
LUT DHR กับ LUT สามหกห้าอยู่นะ LUT พี่วัดอยู่นะ ตีมือหักเลยนะ เราสมควรจะต้องใช้
อ่า
Color Space Transform กันได้แล้ว
ไหนๆก็เป็นคลาสแถมเป็น อี พี แถม
ครับพี่
อันนี้คือเราใช้ Color Management เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้
ใช่ครับ
Color Space Transform
อ่ะ
ซึ่งจะมาแนะนำนิดหนึ่งดังนั้นเราจะมา reset input ให้หมดก่อน JiNN ตรงนี้เราต้องมาอ่าไม่เราทำบน
นี่ครับ
อาร์ ซี เอ็ม เลยไหม
ได้พี่
อืมหรือว่าจะทำบน YRGB
อ่ะ YRGB ง่ายกว่าเขาจะได้ไม่งง
อ่าโอเค
อ่ะ งั้นกดเซฟไปให้เหมือนปกติเลย อ่ะทุกคนจะได้เริ่มทำใหม่เหมือนกับเรา
อ่า อ่าตอนนี้ อ่าเริ่มใหม่เลยไหม
ได้ครับพี่
รีเซ็ตให้หมดก่อน
อ่ะ ผมรีเซ็ตให้หมดก่อนนะครับ อ่ะ รีเซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับพี่วัด
โอเคมาถึงของแถม
ของแถมอีกอัน
อีกอันหนึ่งก็คือว่า ปกติเมื่อกี้เราสอนเรื่องของการใช้ อาร์ ซี เอ็ม เนาะแต่ว่าถ้าก็บอกว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
อาร์ ซี เอ็ม มันหนักจังเลย JiNN มีวิธีไหนที่เบากว่านั้นไหมแล้วก็
เบาเครื่องพอดีวันนี้เอาโน้ตบุ๊กออกมา
เออแล้วเห็นมีคนบอกว่าเฮ้ยมันมีวิธีที่ดีกว่าการใช้ Lookup Table ที่เราเคยแจกเมื่อสองปีที่แล้วดังนั้น
อืม
วิธีนี้ก็คือคุณยังใช้ Color Management เหมือนเดิมก็คือ DaVinci YRGB
จัดเลยพี่
นะได้อ้าว JiNN ลุยเลย
อะไร <laughs> นี่
DaVinci YRGB เนาะ
คลาสนี้พี่กาจะไม่แตะเมาส์เลยใช่ไหม <laughs> อ่ะ อย่าง
DaVinci YRGB
YRGB ใช่ไหมครับ อย่างแรกที่เราต้องทำคือ เราต้องไปกดที่ Color Space
อ่ะจะให้พี่จับเมาส์ใช่ไหมพี่จับก็ได้นะ
Transform ที่เป็นโอ เอฟ เอ็กซ์ ไม่อะไรพี่ผมทำให้เองไม่พี่วัดนั่งพักเถอะครับนี่
อ่า อ่าโอเค
เดี๋ยวน้องจัดการให้ครับ
ใช้ Color Space Transform
อ่ะ Color Space Transform Color Space Transform ทีนี้
อ่าแล้วเราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิม
Input เนี่ยพี่ Color Space กับ Color Gamma ของ HLG คืออะไรครับ
อ่า input คือ rec สองพันยี่สิบ Color Space คือ
สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์สองศูนย์ Gamma คือ HLG
อ่า โอเค
Gamma หรือว่าถ้าไม่มีคำว่า HLG มันก็คือ rec สองพันหนึ่งสองพันหนึ่ง
rec สองหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์ศูนย์งั้นเราก็จะไปหาสองศูนย์ศูนย์ก่อน
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์
แล้วข้างล่างเราก็ไปหาคำว่า rec
สองศูนย์
อยู่ไหน
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ rec สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ HLG
ตอนเนี้ยที่นั่งจ้องกันไม่ใช่อะไรนะครับ แก่กันทั้งคู่แล้ว
มองไม่เห็น
อ่า แล้วก็ไปแปลงเป็นจะแปลงเราจะแปลงเป็น
เจ็ดศูนย์เก้า
ARRI ไหมครับหรือเราจะแปลงเป็นเจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้าตรงไปตรงมาเจ็ดศูนย์เก้าก็พอ
อ่ะเจ็ดศูนย์เก้าตรงตัวมาโอเคตรงไปตรงมา สายตรงไปตรงมา
เจ็ดศูนย์เก้าแกมมาก็เป็นเจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้ากับแกมมาสองจุดสี่
อ่ะ สองจุดสี่ ก็ได้
แย่งเฉย
อ่ะ
ขออันนี้แหละ
แล้วก็เปิด Luminance Mapping
Luminance Mapping นะครับ อ่า
อ่า โอเค อ่ะ ลองดูนิดนึง อ่ะ
อ่ะ ผมรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยพี่ <laughs> Luminance Map หรือว่า DaVinci มันแกล้งเราเปล่าวะ ผมรู้สึกดู Luminance Mapping อะเวอร์ชันสิบหก
<laughs>
สิบห้าเนี่ยสวยนะ
เออสวยขึ้น
แต่พอเป็นสิบเจ็ดเนี่ย DaVinci มันสวยที่สุดเลยอะ
สวยกว่า สวยกว่า ก็คงมีการอัปเดต
Adapt แหละ
in internal process ดังนั้น
Adapt แหละ
อ่า Luminance Mapping ก็เปิดขึ้นมา มันก็จะเหมือนกับการที่เราใช้ Color Management
อ่า จะเป็นตัว Highlight Roll Off ช่วยดูเรื่องไอ้นี่ด้วย เพราะว่าถ้าเราปิดไปเลย ปิดไปเลย none เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ใช่ อ่า โอเค เราลองเปิดไว้
เปิดไว้
อ่า ในการทำ HLG พี่มีทริคให้อีกนิดนึง
อะไรครับพี่
เอ่อ ปกติเวลาเราเปิด Tone Mapping ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนี้มันจะโดนตัดไปหมดละ
อ่าฮะใช่
ดังนั้นถ้าเราจะเคลียร์หรือว่าเกลี่ย exposure นิดนึง พี่จะ add node serial before ขึ้นมา
อ่ะ serial before ก็คือเราคลิกที่ด้านขวาไปที่
อ่า โอเค
add node แล้วก็ไปที่ serial before อย่างนี้ใช่ไหมพี่
แล้วพี่จะจัดการกับแสงที่ serial before อ่า
อ่าเอาเกณฑ์ลงมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
โอเคลงมานิดนึง อ่า มันจะดูสวยขึ้นอ่าแล้ว
อ่า มันก็จะคืออะไรที่ยังเก็บได้อยู่อ่ะ
ใช่ ยังเก็บได้อยู่
มันก็ยังเก็บได้อยู่ เพราะว่าอย่าลืมว่า เอ่อ ต่อให้เราใช้ tone mapping แล้ว หรือว่าเราใช้ LUT ก็ตาม พอเราแปลงเป็น เจ็ดศูนย์เก้า แล้วเนี่ย มันคือการลดทอน
ใช่ มันคือการบีบทุกอย่างเข้ามา
มันคือการบีบทุกอย่างให้มันอยู่เข้ามา บางอย่างที่มันบีบไม่ได้ มันก็จะตัดทิ้งไป
ตัดทิ้งไปดังนั้น
เพราะงั้น วิธีเนี้ยก็เหมือนกับว่าเราทำก่อนที่มันจะตัด ก็ดึงมันลงมาก่อนเลย
ใช่ถูกต้อง อ่ะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นทริคนิดหนึ่ง
นี่นะครับ
อ่ะดังนั้น
อ่ะลอง copy ไปที่อีกโน้ต
copy เลย ปุ๊บ
นี่
อ่ะ
ถ้าผมใช้วิธีพิวัตรลงกับวิธีผมได้ไหมครับ
อ่ะ ได้เลยเอาเลย
วิธีพิวัตรคือเอาไอ้นี่ลงใช่ไหมพี่
อืม
วิธีผมคือเปิด node หลัง เจ็ดศูนย์เก้า ครับ สไตล์เดิมของผมเลย
อ่ะฮะ
add node แล้วก็ทำไมผมติดอะไรกับ S curve ขนาดนั้นเนี่ย ผมก็จะทำ S curve เหมือนเดิมครับพี่
อ่ะ โอเค
เนี่ยก็จะได้ลุคได้โทนของเขานะครับ ซึ่งทำได้กับทุกแบบ sLog ก็เหมือนกัน แต่แค่ว่าพอเป็น sLog แล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ใช่
คือพูดง่ายๆคือคุณต้องเข้าใจ color science อะ
ใช่
ถ้าคุณเข้าใจ color science แล้วไม่ว่าไฟล์อะไรคุณก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าทำได้แค่ S log เอช แอล จี ทำไม่ได้ หรือทำได้แค่ เอช แอล จี แล้ว S log ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
หลักๆ คือต้องรู้ว่าถ่ายอ่ะไอ้ที่เรา setting กล้องอ่ะ setting เป็นอะไรมา แล้วก็เลือกให้ถูกต้อง
ใช่
อ่า
มันสำคัญมากอะคือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า เฮ้ยทำไม colorist ต้องโทรไปคุยกับ ดี พี ทำไมต้องคุยกับโปรดิวเซอร์แบบถ่ายอะไรมากล้องอะไร
ใช่
ทำไมต้องรู้อะไรเงี้ย
จินขอดู tone mapping ของ node ที่สองหน่อย
นี่ครับผม ตอนนี้เป็นดาวินชีครับ
เราใช้ดาวินชีลองเปลี่ยนดูสิ
ถ้าเป็น Luminance รู้สึกว่าผิวมันจะเหลืองขึ้น
ผิวแดงใช่ตรงนี้ อ่า เป็นดาวินชี
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าพูดกันตรงๆนะพี่ ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันเก่ามันไม่ผิวแดงนะ
ใช่
เหมือนเหมือนดาวินชีอะวางยาให้ใช้ของมันเท่านั้นอะไรเงี้ยอ่ะ simple แต่ว่า luminance mapping มันก็จะมีการ
เดี๋ยวนะ
กดพวกเนี่ยสามารถ adapt เพิ่มได้ด้วย
ใช่อ่าโอเค
ใช่ไหมพี่ แต่อันนี้เราอยู่ที่ร้อย
แล้ว
nit เราก็ตั้งไว้ที่ร้อย
โอเค นั้นไม่สวยเนาะอันนี้ติดแดงไปลองเปลี่ยน Luminance Mapping เป็นแบบอื่น
เป็นแบบ
ดาวินชี
เนี่ยพี่ดาวินชีมันแกล้งเราอะพี่ดาวินชีมันให้ใช้ของมันอย่างเดียว
อ่าโอเค
<laughs> เนี่ยพอเป็นดาวินชีแล้วโอเคเลย แล้วก็
อ่าดังนั้น โอเค ได้ไหมอ่า ประมาณนี้
อ่าลงมานิดนึง เนี่ย แค่เนี่ย คุณก็จะเก็บรายละเอียดบางอย่างที่มันควรจะเกินไปเนี่ยอย่างเช่นแบบไอ้ข้างหลังเนี่ย
อืม
ไอ้ข้างหลังที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
เอ่อรถไฟฟ้า
อ่า โอเคที่
มันยังไม่เกิน เราสามารถที่จะแบบเก็บได้
ก็ยังคงใช้วิธีการเดิมที่เราสอนกันในคอร์ส Advanced เนาะ อันนี้เราสอนในคอร์สโปรมืออาชีพใช่ไหม เรื่องของการวาง
ใช่ครับ
node order
ใช่ แต่แค่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนมาใช้ Color Space Transform แทนที่เราใช้ LUT นั่นเอง
และใช่ครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือวิธีการที่
ใช่ อืม
ใช้สำหรับจัดการกับไฟล์ HLG ไฟล์ sLog บนไทม์ไลน์เดียวกัน แล้วก็เอามาผสมกัน ก็มีสองแบบ
ใช่ครับผม
แบบแรกก็คือใช้ Color Management กับแบบที่
ใช่
สอง ก็คือใช้ YRGB แล้วก็ใช้ Color Space Transform
ใช่ครับ
เข้ามาจัดการกับเนื้อสี
ใช่ครับผม ซึ่งถ้าใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ก็
ลองดูว่า basic คุณพอหรือยัง
ก็สามารถมาเรียนได้ที่
<laughs> แค่สามหกห้าครับผม
Shortcut สามหกห้านะครับหรือว่าถ้าสมมติว่ายังรู้สึกว่า basic ไม่พอ เราก็มีคลาสดาวินชีให้อีกกี่คลาสนะพี่
อีกสองคลาส
อีกสองคลาสนะครับ Premiere มีหนึ่งคลาส
ใช่
Final มีหนึ่งคลาส
ใช่ครับผม
สามารถติดต่อได้นะครับผม
ก็ประมาณนี้ถ้าอย่างนั้นนะครับ
ขายกันเก่งจังเลย
ก็คิดว่าคนที่ดูวิดีโอที่เตรียมไว้ให้เป็นเป็นโบนัสน่าจะเกิดประโยชน์
ใช่ครับพี่
นะครับก็
ผมผมว่าได้ Color Space ไปก็ได้
วิธีการจัดการ Color Management ไปก็น่าจะทำให้งานดีขึ้น
Color Management ไปนี่ก็น่าจะเยอะละ ใช่
นะครับ แล้วก็ทำให้งานมีคุณภาพมากขึ้น
ใช่ครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามพี่วัดเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผม หรือว่าถามมาที่ DHR ก็ได้นะครับ
อ่า แต่เดียอาจจะเป็นคนตอบช้า พี่วัดจะตอบเร็ว
<laughs> ก็ดังนั้นก็สรุปว่ามีประมาณนี้
ได้ครับผม
นะครับอยากใครอยากรู้และเห็นว่าอยากทำสีในแบบต่างๆ ก็มีคอร์สออนไลน์ คอร์ส เอ็ม วี คอร์สใหม่
ใช่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยกัน
ก็ติดตามกันได้
ใช่นะครับฝากด้วยนะครับ
นะครับผมโอเค
สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ